สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จัก โป๊ยเซียนอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม เป็นโป๊ยเซียนสายพันธุ์ นครไทยครับผม
Baby, you give
ซึ่งโป๊ยเซียนจัดเป็นไม้มงคลครับ แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา รู้จักโป๊ยเซียน สายพันธุ์นครไทยครับ
midnight.
เผื่อเพื่อนๆบางท่าน ยังไม่เคยรู้จักและก็ ยังไม่เคยเห็นครับ
And dry. Oh,
ต้นนี้ครับผม
but I don't wanna jinx it, baby.
โป๊ยเซียนสายพันธุ์นครไทย จอกสีส้มๆครับผม ลายคล้ายๆแฟนตาซีครับ แล้วก็
Overthink it, baby.
มีลักษณะ
Just twist
ดอกใหญ่ครับ
body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
แล้วก็ดอกค่อนข้างดกครับ
baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
โป๊ยเซียน สายพันธุ์นครไทยครับผม
ooh, oh,
สีจะส้มๆครับผม มีลายคล้ายๆลายแฟนตาซีครับ
give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
ถ้าถูกแดดจัดๆแล้วสีก็จะเข้มขึ้นกว่านี้ครับ แต่สีขนาดนี้กำลังกำลังสวยครับผม สีส้มกลางๆครับ ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมครับผม เผื่อเพื่อนๆบางท่านที่ยังไม่เคยเห็น โป๊ยเซียนนครไทยหรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา เริ่มเลี้ยงครับ ผมจะ นำ โป๊ยเซียนแต่ละสายพันธุ์มาลงให้เพื่อนๆชมครับผมสำหรับ เผื่อเพื่อนๆบางท่านเพิ่ง เริ่มเลี้ยงแล้วก็ ไม่รู้จัก สายพันธุ์ของโป๊ยเซียนครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ